เนี่ยดูยายเดิน
ดูคุณยายเดินจะ
ยัง เจ็บ
ขัดๆนะครับ ยังเจ็บอยู่นะครับ
อยู่นะคุณยายยังเดินไม่
ไป
ปกติ
ไปลงน้ำเร็วลูกเร็วกลับบ้านแล้วไป อาบน้ำกลับบ้านวิ่งไป
ลงอาบน้ำด้วยนะครับ
อาบน้ำ ไม่ค่อยเล่นแต่ว่า จะจับแต่ยายนี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้ เรามาที่บ้านตาทิพย์นะครับผม มา เยี่ยม คุณแม่เกดและก็น้องแก้วตานะครับผมที่เคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ
อันนั้นสวัสดีคุณแม่ก่อนนะยังไง สวัสดีคุณแม่ก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนยังไม่พอด้วย สวัสดีค่ะก่อน ชูงวงด้วยสวยๆก่อน สวยๆก่อน
น่ารักมากนะครับ
เดี๋ยวเบาๆก่อนเบาๆอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
ถอยลูกไอ้นะนะมาละ
แซ่บปอ
ลาก่อนเลยลูกเร็วเดี๋ยวตา ขอบคุณค่ะยังลูกเร็วขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็วลาก่อน ลาเร็วอีกที
กินอยู่
เพราะคุณแม่ท่านเป็นห่วงว่า รถที่รถคว่ำน่ะเป็นยังไงบ้าง
ให้คุณยายเดินดูคุณยายก็ยัง
ไปตามให้ดูหน่อยสิว่าที่ตังได้กลับบ้านน่ะไปตามให้ดูหน่อยสิว่า
อันนั้นมันป้าบวมมันก่อน
ก็ได้ซองขนาดใหญ่
ได้ส่ง
คุณแม่ FC อยู่ทาง ญี่ปุ่นนะครับ เป็นห่วงมากเลยนะฮะที่
อันนี้แก้วตา
ทั้งสองเชือกนะครับ
แก้วตานี่ยายเกดแก้ว
ที่ รถคว่ำนะครับ ก็ไปอยู่ โรงพยาบาล ช่วงที่น้องมงคลน้อย และก็พี่ชายมงคลนะครับ โดนสังกะสีบาดนะครับ เท้าแล้วก็บาดงวง แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันในช่วงนั้นพอดีเลยนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับรถคว่ำนะครับแม่เกดแก้วกับน้องแก้วตานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะได้เห็นคลิปเก่าๆนะครับ ผมที่ควานหลายเคยถ่ายให้ดูนะครับผม
เชือกคอขาด ไอ้นี่โซ่ คุณยายก็ยืนดูอย่ามายิ้ม
นี่คุณแม่ดันด้นมาถึงที่นี่เลยนะครับ เพราะความเป็นห่วงเป็นใย ทั้งสองนะครับผม
ไม่ได้
แม่เกดและก็น้องแก้วตานะครับ
ทาง คอยเคียงช่วยกระโดด
คนเดินทัวร์คงนอนหลับเป็น
โอ้แม่
โอ้โห วันนี้คุณแม่ดีใจนะครับ ที่ได้มาเห็นนะครับ
จะบอก
เดินนี้
ที่ได้มาเยี่ยม
จะบอกยายน้องกระตาจะบอก
คุณยาย และก็น้องแก้วตานะครับ
กำลังตั้งใจกำลังตั้งใจกิน
เต็มปากดิกินเร็วเลย เต็มปาก
กำลังเคี้ยวเลยใหญ่เลย
กล้วยเป็นหวี
วันนี้ ใหญ่มาโชคดีมากๆเลยได้ฝากกล้วยแล้ว
ตายอีกทีเร็ว เสียงด้วย
จ้าจ้า
เพราะๆหน่อย
เบ๊เบ๊ หูดีได้บอกเกมเร็วเลยดูเล็บเนาะ
ค่ะ
ไม่ไงไม่ยังมาแล้ว
อ๋อถอยก่อนจะไปเยอะเลย
ถอยก่อน
ไปตามกล้วยตามกล้วยถอยก็จะไปถอยตามถอยยายก่อน
ครับท่านก็มาแวะเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ ดูครับวันนี้
นี่คุณยายทำงานหนักแต่ก่อนเห็นไหม
ป้าทิพย์แล้วก็คณะนะครับ
ลากไม้
บุกไปทุกเชือกเลยนะครับผมที่
ใช่คุณยายลากไม้แต่ก่อนด้านหมดเลยนะสองข้าง
คุณแม่หรือว่า ทางกลุ่มสตรียูเนสโกนะครับผม
เพิ่งมาสบายได้
ได้ช่วยเหลือมานะครับผมก็ท่านจะมาแวะดู
4-5 ปีนี่แหละคุณยาย ที่หนูเอามา
ทุกเชือกเลย
เอามาเนาะ
ค่ะ ยังติดหนี้อยู่ มาเจอโควิด
นี่ครับ
มาเจอโควิด
มาจากไหนคุณยาย
คุณยายมาจาก
อะไรนะอะไรนะนราธิวาส
นราธิวาส
ที่ใต้เอา
อำเภอสุรินทร์
ค่ะ
อันลากไม้ยาย
ลากไม้คุณยายลากไม้ตั้งแต่สาวเลย จนแก่นี่เพิ่งมาหา5 ปีเองที่จะไม่ได้ลากไม้ จนด้านหมด สองข้างเลยคุณยาย ทำงานหนัก ดูเหมือนเด็กสมัยแต่ก่อนเด็กหามน้ำนะแบกน้ำใช่ใช่
ทำหน้า ป่าเรา
ใช่ป่ะ
เป็นห่วงมากๆนะครับ
ก็เลย เป็นปวดแต่ว่าคือด้านแล้ว
คุณแม่ ท่านเป็นห่วงมากๆเลยนะถามไทยนะครับ
ต้องอย่างนี้
วันนี้เรา
ลากไม้อย่าทำงานหนัก
ก็ ดีใจนะคุณแม่ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้
สบายมาเจอ
มาเห็นตัวจริงนะครับ
ลม
ว่านตก
แล้วก็เห็นคุณยาย
แรง
ได้จับ
กันนะวัน
ได้ลูบได้คำนะครับ
3 วันแล้ว
นี่คือ
โอ้ย
ความห่วงใยของ
ถ่ายรูปลูกกันแล้วแกตาได้ไปถ่ายนู่นไหมที่เรียบนู่น
คุณป้าทิพย์นะครับแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านนะครับ
แม่ ไปถ่ายนู่นน่ะ
ห่วงขึ้น
นี่แหละนี่แหละได้ไหมนี่แหละนี่แหละ
ห่วงขึ้นเร็วห่วง
สวยๆสวยๆลูก
สวยสวยสวย
ห่วงก่อนเร็ว ห่วงขึ้น
ชอบจับยาย รักยายมาก
ห่วงเร็ว ห่วงดีๆ
รักยายมาก
เข้าใจมาก
วันนั้นแยกกันเนาะไอ้ยายผูกไว้นี่
วันนั้นล่ำไปนู่น
ไอ้น้องผูกอยู่ในบ้าน
โซ่เล็กทีเดียวแต่ไม่หลุดวิ่งมาทางนี้เลย
ดูโซ่ใหญ่ยังใหญ่ยังขาดออกมาได้เลย
โอ้
ยังดึกมาหายายขาดมาหายายเลยไม่ถึง10 นาทีนะขาดมาหายายเลย
โอ้โหเพราะความรักเนาะ
เขาเหมือนกับสีนวลน่ะ หากัน
หากัน
จ้า เราก็ดูคลิปก็โอ้ย
ความรักนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกับ
นี่นะ ที่คุณยายเก็บแม่ตอนนี้นะคะ
แม่ขันกับมงคลน้อยนะครับ
เก็บยังเดินแต่ว่าแผลก็แห้งเลยแต่ว่า
รักกันมากนะครับ เรามาดูนะครับ
ยังเก็บ
มาดูคุณแม่
ยายเดินดู นี่แหละที่โดนกระแทกนี่แหละ ฝั่งนี้คุณยายโดนกระแทก
เจ้า หนัง
นี่ฮะเนี่ยดูคุณยายเดิน
ดูคุณยายเดินจะ ขัดขัดนะครับ ยังเจ็บอยู่นะครับ
อยู่นะคุณยายยังเดินไม่ปกติ
ยายมัน
ไปเดินก่อน เดินไปข้างหน้าก่อน ยังไม่ปกติยังไม่หาย ต้องใช้เวลา
ขายังไปป้ายอยู่นะครับ ผมก็ยัง ไม่หายนะครับ
หาต้นไผ่ หาต้นไผ่ให้คุณยาย
มาพี่มาพี่
มานี่มา
คุณยายยังไม่หายดีนะครับ
เอา นี่เลยลูกมา
เป็นกำลังใจให้เด้อคุณยายสู้ๆเด้อคุณยายเด้อ
อันนี้ย่าไผ่
โอ้ยย่าของน้องมัน สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
จูงขึ้นเร็ว
สวยๆเด้อ
จูงขึ้น
จับแต่ยายตลอด
จูงอีกที
จับยายตลอด เนี่ยที่
สูงหน่อย สูงสูงอีกสูงสูง
น่ารัก น้องแก้วตา รักแม่เกดแก้วมากๆก็
สูงขึ้นสูง
พ่อควานทุกเช้า จะเอาออกมาผูกมาล่ามที่นี่นะครับ จะมาผูกมาล่ามที่นี่นะครับ มีร่มไม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ แม่เกดกับแก้วตายัง ไม่มีบ้านที่จะอยู่นะครับเพิ่งถมที่อยู่นะครับ ก็มาล่ามที่นี่ก็อาศัยว่าอยู่ใกล้ แม่น้ำนะครับนี่ ก็จะมีน้ำกินน้ำเล่น อาบน้ำกินน้ำตรงนี้ได้นะครับ ก็อาศัยตรงนี้นะครับ
ออกมาข้างนอกถ่ายรูป
นี่แล้วก็เซลฟี่นะฮะเซลฟี่กัน
น้ำชีแห่งความ
นี่คือลำน้ำชีนะครับ ลำน้ำชีนะครับ
โอ้ครับ
นี่คือหลักของคุณยายนะครับ แล้วก็แม่เกดแก้วน้องเกด น้องแก้วตานะครับ นี่คือโซ่นะครับ จะถึงน้ำลงเล่นน้ำได้นะครับ นี่
น้ำได้เลยเพราะว่าน้องยังไม่มีบ้านเด้
สบายเลย นี่คือธรรมชาติแท้จริง
มามานี่
สุดยอดมากนะครับ
ทรายก็ไม่น่าจะลง
โอ้ยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำจะจันบ่
เนี่ยกูบ่ได้เนี่ยเฮ้ยเนี่ย อาบน้ำมันไปนี่ จุงว่างจุงว่าง
ตอนนี้คุณแม่ คุณป้าทิพย์ก็ จะมอบนะครับ
ดูว่าต้องจับคุณยายตลอด
จะมอบ
จับก็ได้
สูงขึ้นสูง
เก็บตังค์แล้วลูกเก็บซองแล้ว เก็บตังค์เก็บซอง
มอบรางวัลให้ น้องนะครับ
สูงขึ้นเร็วสูงขึ้นเก็บ
เอาเก็บแล้วลูกเก็บ
เก็บเร็วเก็บ เก็บเร็วเก็บทำไม่เป็นแล้วครับ
นี่
ทำไม่เป็นคุณยาย
อายุมาก ยังไม่ได้เก็บเลยเก็บแก้วตาเก็บสูงขึ้นเก็บ
คุณยาย น้องแก้วตาเก็บค่ะ
เก็บเลยเก็บเก็บละเก็บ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 มาลงมา
น
ลงี
่
ลงมานี่ ลง เก็บลงมาลงมานี่มาขอบคุณ
<laughs>
เก็บยังเดี๋ยวเก็บโอเค
ค่าก่อน เดี๋ยวก่อนมานี่มาดู
อือหือ
แต่เราปรับท้ายเลย
ขอบคุณค่าก่อนเก็บเก็บเก็บขอบคุณพ่อแล้วเก็บ เก็บมา มานี่มา จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าสวยๆก่อนยกหัวด้วยยกหัวด้วยยกหัว
ดีใจยังไงลูกดีใจยังไง
ยกสวยๆยกหัว
ดีใจยังไง
ยกหัวเร็วยกหัวด้วยยกหัวด้วย
ดีใจยังไงดีใจ ถ้าอยู่กับยายไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่จับแต่ยายนี่แหละ
หัวเร็วยกหัวเร็ว ยกหัวหน่อยเร็วยกหัวหน่อยยกสวยๆหน่อย
ครับ น่ารัก
ยกเร็วยก
จะห่วงจับแต่ยาย
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงยกด้วยยกหัวด้วย
ครับน่ารักทั้งสองเชือกเลยนะครับ
ลงเล่นน้ำอ่ะ
ไปลงน้ำเร็วลูกเร็วจะกลับบ้านแล้วไป
ไปบ้าน
อาบน้ำกลับบ้านวิ่งไป
ลงอาบน้ำด้วยนะครับ
ลงไปอาบน้ำ ไม่ค่อยเล่นหรอกว่า จะจับแต่ยายนี่แหละ จะจับแต่ยายนี่แหละ
ครับเขาจะไปลงน้ำเล่นน้ำทั้งสองเชือกเลยนะครับ เอาลงให้เล่นให้มีความสุขเด้อ ดูครับ
ไปเลยไป น้ำก่อน น้องเกตา
ทั้งกินน้ำทั้งเล่นน้ำนะครับนี่โอ้ สุดยอด
บรรยากาศดีมากๆเลย
ครับตอนนี้
ลงนั่งลงนั่งลง
ก็จะมา ลงเล่นน้ำนะครับ
ขออนุญาต
ลงเล่นน้ำแล้วก็
ว่าเดี๋ยวไปต่อบ้าน
จะเข้าบ้านเพื่อจะไปไล่หาคะแนนนะครับทำบ้านในตอนคืนกลางคืนนะครับผม
ลงมาแฉะมากเลย
ก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรา ลูกพายมงคลน้อยของเรานะครับผม
สวยมาก
ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินลูกพายมงคลน้อยไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
เรามาจน
เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม
ครบหรือยังครับ อาทิตย์ ครบหรือยังครับ
ก็จะไปอีกบ้านหนึ่งมันทำไปกัน
เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
เป็นอย่างเพื่อเขาปิ๊กบ้านเขาก็ปิ๊กบ้านเลยได้มาแล้วไง
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ควานหลายก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
มา
ผมก็ไปถึงบ้านเจ๊ตาก็เลยได้กลับเลย
เลยว่า